อุ๊ย คุณผู้ชมระเบิด โอ้โหพันสองอ่ะ คิดดูมันซ้อนเออ big win แล้วค่ะคุณผู้ชม โอเค เลิศเอาละค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆท่านนะคะ พบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วเช่นเคยนะคะ มา มา เพลงมาก่อน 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 มา มา มากรึกรึกรึเอาละค่ะ ไม่ลีลาช้าๆนะคะ วันนี้กลับมาอีกแล้ว เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ก็เล่นเกมสล็อตนะคะ สล็อต วอเลท สล็อต pg นะคะ สล็อตเล่นง่ายแตกง่ายค่ะ วันนี้นะคะ เลือกเล่นเกม Candy นะคะ อ่ะ มาดูความหวานนะ ฉันว่าฉันก็หวานนะ แต่ว่าวันนี้หวานหวานค่ะ เติมมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มเล่นกันเลยว่ายังไง อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันเลย bet หนึ่ง หนึ่งละ หนึ่งร้อยมะ ยังไง หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วกันค่ะ โอเค เดี๋ยวเริ่มกันเลยเนี่ยฮะ กดไปที่ auto ค่ะ แปดสิบ เริ่มไป เออ ไป เลิศ เออ เลิศ โอเค หมื่นห้านะคุณผู้ชม bet ร้อยยี่สิบก่อน นะโม นะโมนะ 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 เออ ยังไง โอ้โห โอ้ คุณผู้ชม Candy คูณสองค่ะ ระเบิดล้างหน้าไปเลยสิคะ เลิศ แบบนี้มันก็เลิศนะคะ เลิศมากเลย อ่า ไปต่อจ้ะ เออ อ่ะ ยังไง เลิศ เลิศ ต่อเลิศ โอ้ย คุณผู้ชม หมื่นแปด เลิศ คุณผู้ชม big win ค่ะ big win ค่ะ คุณผู้ชม สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก บาทนะคะ ไป อ่ะ เพลงมาก่อน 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 big win แล้วไงหรอ ไปต่อสิค่ะ อ่า เลิศ ไปกันต่อค่ะ เครดิตอยู่ที่หมื่นแปดนะคะ ตอนนี้เนี่ยฮะ เติมไปหมื่นห้า โอเค ไม่เป็นไร ถือว่าบวกอยู่ค่ะ คุณผู้ชม ไปกันต่อค่ะ อย่าไปนอยค่ะ คุณผู้ชม เออ เฮ้ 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 อ่ะ ระเบิดมา โดนแล้วหนึ่งเนี่ยฮะ อ่ะ จรวดมา เลิศ ทำงานค่ะ จรวดทำงาน เฮ้ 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 อ่ะ เลิศ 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 อ่า อีดอก เงียบเลยนะฮะ อ่า โอเค ได้อยู่ จรวดทำงานหรือยัง วันนี้เนี่ยฮะ อ่า เลิศ ร้อยห้าสิบ ยั่วๆนะคะ อ่า สีเขียวคืออะไรอ่ะ ลูกอมรสอะไรอ่ะ แตงโมเหรอ เอ๊ะ แตงโมสีแดงหรือเปล่ารสกีวีหรอ เออ สองสามสี่นะคะ จรวดทำงานค่ะเมื่อสักครู่นี้ อ่ะ เออ สีเขียวเวอร์กลายเป็นจรวด ยิง เลิศ จุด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 นะฮะ โอเค ไปกันต่อค่ะ เออ สีฟ้าทำงานแล้วค่ะ จรวดมา เลิศร้อยแปดสิบหกบาทค่ะ เออ ได้เพิ่มบวกสี่แปด บวกเป็นสองร้อยเก้าสิบสี่ค่ะ เฮ้ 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 สองหน้าแล้ว สามหน้าแล้วไม่ได้เลยอีดอกทอง สี่หน้าค่ะ กินเรียบจบเนี่ยค่ะ รีโมท กดระเบิด ต้ม ไป เออ จรวดยิงขึ้นเวอร์ โอเค คุณผู้ชม ตอนนี้ หมื่นแปดพัน นะคะ ได้อยู่นะ ขอเปลี่ยนเลยค่ะ เพื่อความปัง วันนี้เครดิตเยอะค่ะ เราไม่สนใจค่ะ เราเติมมาเยอะ เรามากับดวงอยู่แล้ว คุณผู้ชม รุ้นไปพร้อมกันนะคะ เพราะว่าในประวัติการค่ะ เบ็ดสองร้อยนะคะ ไปค่ะ ลด ลด เออ ได้ระเบิดหนึ่ง ได้จรวดหนึ่ง โอ้ ก็โบ้งไปเลยสิคะ เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทค่ะ แบบ แบบปังอะค่ะ เออ อุ้ย อีดอก เมื่อไหร่จะได้เข้าลุ้นโบนัสนะ เออ ห้าร้อย อุ้ย อีดอก ห้าร้อยเลยเหรอ เออ จรวด เออ เป็นเจ็ดร้อยยี่สิบแล้วคุณผู้ชม เอาบวกอีกสามร้อยยี่สิบ เป็นพันสี่สิบ ยังไง อีกสองร้อยสิบบอบ้านะ อ่า หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบนะคะ เมื่อกี้นี้เมื่อสักครู่ โอ้ย ค่อนข้างที่จะคุ้มค่านะคะ เออ คิดว่าคุ้มนะ ยังไงแล้วอะ เบ็ดสองร้อยอะ แล้วรอบนึงมันได้สี่ห้าหน้า ได้สี่ห้าครั้งอะ โดยแบบ มันจะไหลเรื่อยๆอะ ถ้ามันแตกมันก็จะไหลลงมา แต่มันจะนับเป็นครั้งเดียว เลิศ เลิศ คุณผู้ชม หนึ่งพันสิบ บาทแล้ว บวกอีกหนึ่งร้อยสี่สิบ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท บวกอีกหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท เป็น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท บวกอีกหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท เป็นเท่าไหร่ หนึ่งพันหกร้อยสิบ บาทแล้ว อุ้ยคุณผู้ชมระเบิดไม่ไหวตอนนี้เนี่ยฮะ ระเบิดอย่างต่อเนื่องนะคะ โอ้โห เมื่อสักครู่เสี่ยวมาก อีดอก เออ สองหมื่นแล้ว คุณผู้ชม สองหมื่นหนึ่งแล้ว สองหมื่นหนึ่งนะคะ อ่า โอเค หมื่นห้า สองหมื่นหนึ่ง บวกมา ห้าพัน นะคะ ตอนนี้ ห้าพัน บาทเนี่ยฮะ เออ ยังไง บวกมา ห้าพัน ละ เออ จรวดทำงานไม่ไหว โอเค เลิศ เออ อย่าหลุดมากกว่าสามหน้า ไม่งั้นฉันไม่ยอม นะคะ ฉันจะเติมอีก ถ้าหล่อนไม่ให้ฉัน ฉันเติมเครดิตเข้าไปอีก เออ ยังไง ยังไง โอ้โห สามร้อยสี่ สามร้อยยี่นะคะ เออ สอง โอเค แหม เออ เอา เอากับมันสิ เออ เอา ต่อ เออ ร้อยยี่ โอเค ระเบิดมาค่ะ กดระเบิด กดระเบิดเลิศหกร้อยยี่สิบโอ้โห กดระเบิดเลิศของจริงพันสามแล้วค่ะคุณผู้ชมโอบวกแปดสิบเป็นพันสามแปดสิบ เลิศมากตอนนี้เครดิตอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาทนะคะโอเคลดมาละเรื่อยๆแล้วคุณผู้ชมเพราะมันหมุนอย่างสองร้อยอะเบสสองร้อยอะมันฉ่ำ ฉ่ำมงหยาต้องใช้คำนี้ว่าฉ่ำมงหยาโซเบ็ดหนักฉ่ำมงหยา เออโอ้โหเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยสิบบาทคุณผู้ชมจรวดวิ่งกันพุ่งคลานพุ่งคลานนี่ฮะเออเอา เออลูกอมเม็ดใหญ่มาระเบิดซะหน่อย ลูกอมเม็ดใหญ่ได้ตัวฟรีโอเคสี่ร้อยสี่สิบโอ้โหจรวดสองนะคะเมื่อสักครู่นี้ อ่ะได้ช็อกโกแลตมาอีกแล้วเออเอาเอายังไงของมันเออเอาเก้าร้อยยี่สิบคุณผู้ชมตอนนี้ดิฉันสามพันเจ็ดสี่พันแล้วอะ ลูกอมใหญ่มาอีกแน่นอนระเบิดเลยพี่สาวอย่ารีรอ อ่ะ ไม่รีรอไม่รอรีระเบิดอย่างไรยังไงให้ใครได้ชมให้ดู อุ๊ย คุณผู้ชมระเบิดโอ้โหพันสองอ่ะคิดดูมันซ้อนกันสองอันนะเออ big win แล้วค่ะคุณผู้ชมโอเค เลิศ หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบบาทเลิศ เลิศโอเคเลิศค่ะขอบอกตรงนี้ว่าเลิศหมานของจริงตอนนี้เครดิตอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน นะคะเติมไป หนึ่งหมื่นห้าพัน อีดอกปัง ปังไม่ไหว เออเอาต่อ เอาต่อค่ะอย่าหยุด อย่าหยุดเนี่ยฮะ โอ้โห เออเพลงเลิศว่ะอีดอก เพลงเต้นว่ะ เพลงเลิศดวงจะเลิศตามเนี่ยฮะ เออเอาเอา หรือว่าวันนี้สีเสื้อมงคลกันนะ ยังไงเออคุณผู้ชม สองหมื่นหกพัน นอนนอนนะคะนิ่งๆเลิศเลิศเออไม่ลดแต่ก็ไม่บวกอีดอกทองอยากบวกค่ะ อ้าวยังไง ยังไงคุณผู้ชมตอนนี้โอ๊ยเริ่มละคุณผู้ชมตอนนี้ สองหมื่นห้าพัน นะคะลงทุนไป หนึ่งหมื่นห้าพัน เท่ากับว่าเราได้ หนึ่งหมื่น บาทนะคะตอนนี้ เอาอย่ายอมแพ้นะคะขออย่ายอมแพ้อย่าอ่อนแอแม้จะแพ้พ่ายนี่ค่ะ เออเอาสิ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย สามร้อย แล้วไป คุณผู้ชมยังไงดีล่ะ อยากได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน นะคะเดี๋ยวจะหยุดเลยเอาไปต่อ อย่าลดนะขอเพิ่มเนี่ยฮะขอเพิ่มอย่างเดียวตอนนี้ ขอเพิ่มเออต้องอ่าระเบิดมาแล้วอุ่นใจละกดระเบิดเลยสามร้อยเจ็ดสิบโอเค เลิศ ระเบิดมาอีกแล้วคุณผู้ชมโอเค สองหมื่นห้าพัน แล้วค่ะตอนนี้โอเค สองหมื่นห้าพันหกร้อย โอเคคุณผู้ชมหยุดนะคะหยุดก่อนค่ะโอ้ดิฉันพอแล้วค่ะคาดว่าน่าจะพอแล้วนะคะเพราะว่าลงทุนไปที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะแต่ว่าดิฉันได้กลับมาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาท เท่ากับลบต้นทุนก็บวก หนึ่งหมื่น แล้วนะ อ่ะโอเคพอแล้วเนาะ วันนี้ก็มาเล่นดูให้เล่นให้ดูเป็นขำๆ bet หนักๆ สอง สองร้อยนะคะ ส่วนใครอยากตามก็ตามได้เลยนะคะ อยากรู้ว่าเล่นเกมอะไรเว็บอะไรก็ด้านล่างนะคะ คอมเมนต์ได้ Subscribe ได้ กดติดตามได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะคะ บวกราคา หนึ่งหมื่น บาท บ๊ายบาย วู้กรู มัวมัวมัว